ถ้าพูดถึง เอ ไอ นะครับในปัจจุบันนั้นมีบทบาทมากทีเดียวในทุกอุตสาหกรรมเลยนะครับ ล่าสุดครับทางด้านของ SCB Academy นะครับก็มีการยกระดับคนทำงานครับ ด้วยการเปิดตัว Skill Shift Program ครับ โดยธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ โดย SCB Academy เดินหน้าสร้างกำลังคนดิจิทัล เพื่อรองรับโลกการทำงานในยุค เอ ไอ ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี หรือว่า เคมุตครับ เปิดตัว Skill Shift Program โปรแกรมพัฒนาทักษะภายใต้แนวคิด Micro Credential ที่มุ่งเน้นการเรียนรู้แบบเฉพาะเจาะจง ลงมือทำได้จริง และได้รับการรับรองตามมาตรฐานสากล ตอกย้ำพลังการบูรณาการระหว่างภาคธุรกิจและภาคการศึกษา พร้อมสะท้อนภารกิจสำคัญภายใต้กลยุทธ์ Digital Bank with Human Touch ที่ขับเคลื่อนเทคโนโลยีควบคู่ไปกับการยกระดับศักยภาพมนุษย์อย่างยั่งยืนครับ โดย Micro Credential นั้นถือเป็นเครื่องมือสำคัญในการ Reskill แล้วก็ Upskill บุคลากร โดยจะเน้นการเรียนรู้และการพัฒนาทักษะที่มีความเฉพาะเจาะจงหรือว่า Specific มุ่งผลลัพธ์ที่ทำได้จริง หรือว่า Competency Based และมีการรองรับแล้วก็รับรองอย่างเป็นทางการหรือว่า Verify เพื่อสร้างความเชื่อมั่นได้ทั้งต่อตนเองแล้วก็องค์กรครับ ทั้งนี้ภายใต้กระบวนการการเรียนรู้แบบ Earn Learn Get Verify ผู้เรียนนั้นจะเข้าใจถึงเนื้อหาได้อย่างตรงจุด และนำไปประยุกต์ใช้จริงเพื่อสร้างผลงาน และปิดท้ายด้วยการประเมินตามมาตรฐานเพื่อรับการรับรองครับ สำหรับ Skill Shift Program ครับ พนักงาน SCB จะได้รับการพัฒนาทักษะใน สี่ เส้นทางหลักได้แก่ หนึ่ง เอ ไอ Power Content and Design พลิกวิธีการสร้างสรรค์ด้วยพลัง เอ ไอ สอง ครับ Automation and Work Efficiency ยกระดับการทำงานสู่ระบบอัตโนมัติอัจฉริยะ สาม ครับ Data Thinking and Intelligence วิเคราะห์และจัดการข้อมูลอย่างเป็นระบบ และ สี่ Digital Solution Design คิดโจทย์และสร้าง Solution Digital ที่ตอบโจทย์ธุรกิจครับ
เราได้มีความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับในการพัฒนาโปรแกรมนะครับที่เรียกว่า Skill Shift Program ในการสร้างทักษะในเรื่องของ เอ ไอ Automation เรื่อง Data นะครับแล้วก็เรื่องของ Digital Solution นะครับเป็นในลักษณะที่เป็น Micro Credential นะครับซึ่งก็จะตอบโจทย์กับความต้องการของธนาคารที่ต้องการให้พนักงานเนี่ยพัฒนาทักษะอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็จะได้ไปใช้จริงที่มันค่อนข้างเฉพาะเจาะจงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้เรื่องของ Micro Credential ซึ่งเป็นความเชี่ยวชาญของมจธเองนะครับมาอยู่ในโปรแกรมนี้ทำให้มันตอบโจทย์นะครับแล้วก็ เป็นตัวกระตุ้นในการที่จะสร้างวัฒนธรรมของการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องหรือ lifelong learning ให้เกิดขึ้นภายในองค์กรด้วย
คนในวัยทำงานเนี่ยอีกมากมายที่จำเป็นต้องได้รับการยกระดับทักษะให้ พร้อมหรือเท่าทันเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับ ผมเลยคิดว่าโครงการนี้ Skill Shift ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นมีความร่วมมือกันทำให้ พนักงานของ SCB เนี่ย สามารถเติมเต็มทักษะแล้วก็ติดตามเทคโนโลยีใช้เทคโนโลยีได้อย่างชาญฉลาด
องค์ประกอบที่สำคัญของ Micro Credential เนี่ยก็จะมีสามเรื่องนะคะเรื่องแรกคือความเฉพาะเจาะจงนะคะของทักษะที่เราเลือกต้องเป็นทักษะที่เฉพาะเจาะจง แล้วก็ในองค์ประกอบที่สองนะคะก็คือต้องมีกระบวนการการเรียนรู้และสร้างทักษะนั้นที่ถูกออกแบบมาอย่างดีนะคะมีผู้เชี่ยวชาญที่เข้าใจ framework ในการทำชิ้นงานเหล่านั้นเนี่ยมาพาคิดพาทำนะคะแล้วจึงมาถึงองค์ประกอบที่สามค่ะก็คือการได้รับการรับรองทักษะและสมรรถนะนะคะ
โดยความร่วมมือระหว่าง SCB และมจธ ครั้งนี้ไม่เพียงสะท้อนถึงพลังการบูรณาการของภาคธุรกิจและการศึกษา แต่ยังเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนด้วยบุคลากรที่ได้รับการยืนยันทักษะจริง พร้อมนำไปสร้างคุณค่าได้ทั้งในระดับองค์กรและระดับประเทศครับ
เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ จากทางด้านของ SCB Academy นะคะ